การอ่านหนังสือ หนึ่งร้อย เล่มภายในระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน อาจฟังดูน่าท้าทายและมีแรงบันดาลใจ แต่ในความเป็นจริง อาจเป็นเป้าหมายที่ยากเกินไป หรือนำไปสู่ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติบางสิ่งซ้ำๆเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน เป็นแนวทางที่ทำได้จริง และช่วยสร้างนิสัยหรือทักษะใหม่ๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายกว่า เจ็ดข้อต่อไปนี้คือแนวทางการปฏิบัติที่ช่วยสร้างความสำเร็จภายใน หนึ่งร้อย วัน ที่คุณจะสามารถนำปรับไปใช้กับชีวิตคุณได้จริง ข้อหนึ่ง ต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนสามารถพูดออกมาได้ภายในประโยคเดียว เช่นเดียวกับการกำหนดจุดหมายในอุปกรณ์นำทางเมื่อขับรถ อุปกรณ์นำทางจะทำงานได้ดี หากเราระบุจุดหมายปลายทางอย่างชัดเจน เป้าหมายของชีวิตก็ไม่ต่างกัน เช่นหากต้องการไปที่สนามกีฬาแห่งชาติ แต่พิมพ์ไปเพียงแค่คำว่าสนามกีฬา อุปกรณ์นำทางก็คงนำทางได้ไม่ถูกต้อง เป้าหมายที่ดีจึงเหมือนกับการระบุสถานที่ แล้วปล่อยให้รถวิ่งเองโดยไม่ต้องขับ นี่เป็นตรรกะที่ถูกต้องในการปลูกฝังให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตาม เป้าหมายของผู้คนมักไม่ค่อยชัดเจนอย่างที่คิด เราจะบอกว่าเป้าหมายของเราคือการเป็นคนรวยไม่ได้ เพราะนั่นเป็นเพียงความฝันที่คลุมเครือ หากต้องการบรรลุความฝัน คุณต้องตั้งเป้าหมายให้แจ่มแจ้ง หากต้องการเป็นคนรวย ก็ต้องกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการให้ชัดเจน เช่น ฉันจะเป็นคนรวยที่มีเงิน หนึ่งหมื่น ล้าน หากได้คิดทบทวนเป้าหมายที่ชัดเจนบ่อยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เป้าหมายนี้จะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อมั่น จิตใต้สำนึกของมนุษย์มีพลังแข็งแกร่งมากกว่าจิตสำนึกปกติถึงสามเท่า เช่น หากเราสะกดจิตคนที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนเมื่อสิบปีก่อน เขาจะสามารถจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นสีของรถที่ชนตลอดจนรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ เพราะจิตใต้สำนึกสามารถจดจำทุกสิ่งที่มนุษย์เห็นและรู้สึกได้อย่างแม่นยำตั้งแต่เกิด สิ่งที่จิตสำนึกไม่มีทางทำได้ก็คือ จิตใต้สำนึกกลับทำได้ ดังนั้น อันดับแรกเราจึงต้องฝังเป้าหมายที่ชัดเจนลงในจิตใต้สำนึก เพื่อการมุ่งสู่ความสำเร็จ ข้อสอง ขีดเส้นตาย คุณอยากเป็นคนรวย คุณก็พูดกับตัวเองตลอดเวลาว่า ฉันจะเป็นคนรวยให้ได้ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเพียงความฝันที่เปราะบาง และไม่มีการกำหนดเส้นตายว่าจะต้องรวยให้ได้ตอนไหน ดังนั้นจึงต้องใช้เวลามากมายกว่าจะได้เป็นคนรวย การขีดเส้นตายเพื่อความสำเร็จสามารถใช้วิธีดังต่อไปนี้ก็คือ การแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อย การตั้งเส้นตายที่สมเหตุสมผล เส้นตายไม่ควรเร็วเกินไปจนทำไม่ได้ หรือช้าเกินไปจนไม่มีแรงกระตุ้น คุณอาจใช้แรงกระตุ้นเสริมหากเส้นตายที่กำหนดด้วยตัวเองไม่เพียงพอ เช่นอาจจะแจ้งเป้าหมายให้กับเพื่อนหรือคนในครอบครัว เพื่อเพิ่มแรงกดดันเชิงบวกในการทำให้สำเร็จ การขีดเส้นตายเป็นเหมือนการวางเข็มทิศในชีวิต เมื่อเรารู้ว่าต้องไปถึงไหน และภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เราจะสามารถจัดการเวลาและพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมาย และความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตได้มากยิ่งขึ้น ข้อ สาม จินตนาการอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการใช้ความคิดและจินตนาการในลักษณะที่ชัดเจน และมีรายละเอียดเหมือนจริง โดยการสร้างภาพในใจ หรือสถานการณ์ที่เราสามารถมองเห็น หรือสัมผัสได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงแค่คิดลอยๆ แต่ทำให้จินตนาการนั้นกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในความคิด ซึ่งก็จะมีพลังในการขับเคลื่อนความสำเร็จ และสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมาก วิธีการฝึกการจินตนาการอย่างเป็นรูปธรรม โดยวิธีการใช้การเขียน เขียนเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณต้องการอย่างละเอียด เช่น ฉันอยากมีร้านกาแฟของตัวเอง ร้านจะมีโต๊ะไม้ห้าโต๊ะ พร้อมกับกระจกบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นสวนดอกไม้ เป็นต้น การเขียน Vision Board เป็นการตัดรูปหรือสร้างภาพของสิ่งที่คุณจินตนาการ เช่น รูปบ้าน รูปสถานที่ในฝัน แล้วนำมาติดไว้ในที่ที่คุณมองเห็นได้ทุกวัน หรือจะใช้การทำสมาธิหลับตา คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน ใช้เวลาวันละ ห้าถึงสิบ นาที จินตนาการในลักษณะเดียวกันกับการดูภาพยนตร์ในหัวนั่นเอง ฝึกทำทีละขั้นตอน ถ้าสิ่งที่คุณจินตนาการนั้นใหญ่เกินไป ให้แบ่งเป็นส่วนเล็กๆ และจินตนาการแต่ละส่วน เช่น ถ้าหากเป้าหมายของคุณคือการซื้อรถในฝัน ให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในรถสีดำเงาเบาะหนังนุ่ม และมีกลิ่นใหม่ของรถ จับพวงมาลัย และได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวล ขณะที่คุณขับออกไปบนถนนที่รายล้อมไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม ประโยชน์ของการจินตนาการอย่างเป็นรูปธรรมนี้จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจ และช่วยกำหนดทิศทางในการทำงาน เพื่อให้ถึงเป้าหมายของคุณ อีกทั้งยังช่วยลดความกลัวและความไม่แน่นอน การจินตนาการอย่างเป็นรูปธรรมเป็นการสร้างภาพในใจที่มีความชัดเจนและจับต้องได้ ยิ่งจินตนาการละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระตุ้นให้เราลงมือทำและเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้น ข้อ สี่ การกำหนดแผนปฏิบัติงานหรือ Action Plan ถึงจะนอนอ้าปากกว้างแค่ไหนใต้ต้นพลับ แต่โอกาสที่ลูกพลับจะหล่นเข้าปากของเราก็แทบจะเป็นศูนย์ หากต้องการกินลูกพลับ เราต้องปีนขึ้นไปบนต้น หรือทำไม้สอยลูกพลับ นี่คือการปฏิบัติงาน ไม่ได้กำลังบอกให้คุณทำเรื่องยากๆ คุณจะทำสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดที่ไม่ยุ่งยากก่อนก็ได้ เช่น ถ้าหากคุณต้องการลดน้ำหนัก ก็ให้คุณกำหนดสิ่งที่จะทำในวันนี้สามอย่าง แล้วลงมือทำจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องกำหนดเป้าหมายที่เกินกำลังตั้งแต่แรก เช่น จะลดน้ำหนักวันละหนึ่งกิโลกรัม หรือออกกำลังกายครั้งละสองชั่วโมง หากคุณเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ทำได้จริงๆ ง่ายๆ เช่น จะกินอาหารเย็นเร็วกว่าเดิม สิบ นาที จะกินข้าวน้อยลงกว่าเดิม หนึ่ง ช้อน หรือจะออกไปเดินเพิ่มอีก ห้า นาที แล้วลงมือทำในสิ่งที่กำหนดได้ไว้อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ในแผนการอะไรสักอย่าง อย่างเช่นแผนการลดน้ำหนักเมื่อข้างต้น หลายคนจะเริ่มกังวลตั้งแต่จะออกกำลังกายแบบไหน ก่อนอื่นให้ออกไปเดินข้างนอกก่อน แล้วคิดว่าต่อไปจะออกกำลังกายแบบใด เราสามารถเริ่มได้ทันทีจากเรื่องที่ง่ายที่สุดที่เราทำได้ และนี่คือแผนการปฏิบัติงานที่สามารถลงมือทำได้ทันที หลังจากนั้นจึงค่อยท้าทายตัวเองด้วยแผนการปฏิบัติงานที่ยากขึ้น อย่างไรก็ตามผู้คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาไปกับการคิดกังวลว่าเรื่องนั้นจะออกมาได้ผลหรือไม่ หากเราลงมือทำสิ่งเล็กๆไปเรื่อยๆ จะได้คำตอบเองว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่คิด จงลงมือทำทันที ข้อ ห้า ทิ้งนิสัยไม่ดีสามอย่าง นิสัยไม่ดีที่ควรเลิกเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ข้อแรกได้แก่การผัดวันประกันพรุ่ง เลิกเลื่อนสิ่งที่ควรทำวันนี้ออกไป เพราะการผลัดวันประกันพรุ่งทำให้ความเครียดสะสมและเป้าหมายไม่คืบหน้า วิธีการเลิกคือการเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆทันที เช่น ตั้งเวลา ห้า นาทีสำหรับงานที่ยากเพื่อช่วยกระตุ้นให้เริ่มลงมือทำ นิสัยไม่ดีข้อที่สองที่ควรเลิกได้แก่การคิดลบ หยุดจมอยู่กับปัญหาหรือความกลัว และเลิกรอคอยมองหาแต่ข้อผิดพลาด วิธีที่จะเลิกการคิดลบได้ก็คือการฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ เช่นเมื่อเจอปัญหาให้ถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรได้จากสิ่งนี้บ้าง ข้อที่สาม นิสัยที่ควรเลิกเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นคือการสงสัยในตัวเอง การไม่เชื่อมั่นในตัวเองทำให้คุณพลาดโอกาสและความสำเร็จที่สมควรได้ วิธีการที่คุณจะเลิกสงสัยในตัวเองก็คือ ย้ำเตือนตัวเองถึงความสำเร็จที่ผ่านมา และตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อสร้างความมั่นใจทีละขั้น เลิกผัดวันประกันพรุ่ง เลิกการคิดลบ และเลิกสงสัยในตัวเอง การเลิกนิสัยไม่ดีทั้งสามอย่างนี้ จะช่วยให้คุณมีความก้าวหน้าในชีวิต มองโลกในแง่ดีและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองมากขึ้น ข้อ หก เขียนความฝันหนึ่งประโยคในทุกที่ที่มองเห็น หากเขียนประโยคที่ว่าความฝันจะบรรลุผลสำเร็จตอนไหนไว้ในทุกที่ที่มองเห็น ทุกครั้งที่เห็นคุณจะนึกถึงความฝันและเส้นตายของความฝันนั้นขึ้นมาเอง ซึ่งจะทำให้เป้าหมายถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกมากเข้า การเขียนความฝันในทุกที่ที่มองเห็น เป็นการใช้ข้อความที่กระตุ้นแรงบันดาลใจ และจดจ่ออยู่กับเป้าหมายของคุณในชีวิต ตัวอย่างเช่น กระดาษโน้ตที่ทำงาน ให้คุณเขียนความฝันของคุณ เช่นคุณอยากมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วแปะไว้ที่โต๊ะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือที่ปฏิทิน หรือแม้แต่กระทั่งที่กระจกในห้องน้ำ เป็นจุดที่คุณจะต้องมองเห็นทุกๆเช้า ลองใช้ปากกาไว้บอร์ด เขียนข้อความที่จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังเมื่อเห็นมันในทุกเช้า หรืออาจจะตั้งไว้เป็นภาพพักหน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งคุณจะมองเห็นได้ตลอดเวลาที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หรือแม้แต่ในรถยนต์ของคุณ หรือห้องนอน ตรงไหนที่คุณจะมองเห็นได้บ่อยและชัดเจนที่สุด การย้ำเตือนแบบนี้จะช่วยทำให้คุณไม่ลืมเป้าหมาย และสร้างแรงกระตุ้นให้กับตัวเองในทุกๆวัน ข้อ เจ็ด ตะโกนความฝันอย่างน้อยวันละหนึ่งร้อยครั้ง เป็นเทคนิคที่ช่วยเสริมสร้างพลังใจและความเชื่อมั่นในเป้าหมายของตัวเอง การพูดหรือการตะโกนความฝันซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง จะช่วยฝังเป้าหมายลงในจิตใต้สำนึก กระตุ้นให้เราลงมือทำและรักษาโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการ ทำไมการตะโกนความฝันถึงได้ผล เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นการเสริมความเชื่อมั่นในตัวเอง การพูดซ้ำๆทำให้สมองรับรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญและเป็นไปได้จริง สอง เปลี่ยนความคิดจากลบเป็นบวก คำพูดที่ทรงพลังจะช่วยลดความสงสัยในตัวเองและเพิ่มกำลังใจ สาม สร้างแรงบันดาลใจ การพูดถึงความฝันทุกวันจะช่วยกระตุ้นให้เราตื่นเต้นและพร้อมที่จะลงมือทำ วิธีการที่เราจะพูดตะโกนความฝันให้ได้ผล คือการเลือกคำพูดที่ชัดเจนและกระชับ เช่น แทนที่จะพูดว่าอยากรวย ให้ให้เปลี่ยนเป็น ฉันอยากมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนในระยะเวลา หนึ่ง ปี การใส่พลังและอารมณ์ในคำพูด ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและจริงจัง เช่น การพูดว่า ฉันทำได้ ด้วยน้ำเสียงที่ฮึกเหิม การทำให้เป็นกิจวัตร โดยการตะโกนความฝัน พูดทุกเช้าและก่อนนอน หรือเวลาที่คุณรู้สึกหมดกำลังใจ และสำคัญเลยการพูดหน้ากระจกหรือเขียนลงสมุด การพูดหน้ากระจกจะช่วยให้เราสื่อสารกับตัวเองโดยตรง หรือเขียนคำพูดซ้ำๆในสมุด เป็นการช่วยในการตะโกนความฝันของคุณได้เช่นเดียวกัน การตะโกนความฝันวันละหนึ่งร้อยครั้ง คือการสร้างวินัยทางความคิดและพลังใจ เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งขึ้น และเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นทุกวัน ลองเอาเคล็ดลับทั้งหมดนี้ไปทำกันดูนะคะ คุณผู้ฟังได้ทำแล้วประสบความสำเร็จยังไงกันบ้าง หรือว่ามีข้อคิดเห็นหรือข้อปฏิบัติในการช่วยให้ประสบความสำเร็จที่เพิ่มเติมมากกว่าเจ็ดข้อนี้ สามารถเขียนแบ่งปันลงมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วขอกำลังใจดีๆ เป็นการ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือให้กำลังใจด้วย Super Thanks ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ